เอา เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ พี่น้องจ๋า พ่อใหญ่เสิร์ชสิมาหว่านจับแหบวก อันนี้จ้ะ ปลาข่อนนา บ่ทันได้แห้งดีดอก น้ำกำลังอันนั้น เราเอาแหมางุ้มปลาไว้ เห็นปลามันโดดอยู่ในนี่ มันตอนหว่านแหบ่ได้ถ่าย พ่อใหญ่เสิร์ชนี่คอยจับกล้องบ่ทัน พูน พูน พูน
ห่าวลองเบิ่ง ลองห่าวลองเบิ่งเนาะ
ห่าวแล้ว โอ้ โอ้
ห่าวลองเบิ่ง
ขี้คร้านแกะได้ ถ้าห่าวจังซั่น พูน
มันก็สิจับเขาตัว
โอ้
ห่าวลองเบิ่ง
พูน พูน พี่น้องเอ้ย หนูมันดิ้น แม่เสิร์ชเราเอาแหลงมาหัน ข่อยก็ถ่ายบ่ทันเรา พูน พูน พูน
สิหลายอยู่ สิหลายอยู่
โอ้ พูน
ตุลุกตุลุกอยู่
พูน พูน โอ้ย
พอกินเลยตัวนี้
ปลาเจ้าเงาะเลย พ่อใหญ่เสิร์ช ปลาเจ้าเงาะเลยปะ
มันทีเดียวพอกินเลย
บวกพี่น้องเอ้ย บ่ต้องวิดน้ำ
เออ เบิ่งดู
โอ้
มันทีเดียวพอกินเลยปะ บ่ต้องเอาอีกเลยเนี่ย
เออ
เหมือนเมื่อวาน
กางยายออกเบิ่งดูพี่เดี๋ยว
พอแล้วล่ะ
นี่สังทอง
อื่นบ่มีเลย
โอ้ วิดีโอต่อ อุ่น พี่น้องจ๋า นี่เสือ
มันเดียว บ่ต้องงมในน้ำยาก นี่เดี๋ยวพ่อด้วยนี่เดี๋ยว ไปกินมาได้
โอ้ ปลายังกระโดดอยู่นั่นพี่น้อง ยังบ่ทันเบิดเด้นะ อยู่ในหนอง โอ้ พี่ข้างหลัง เฮ้ ข้างหลัง นี่ ได้แล้วพี่น้องจ๋า แหหนึ่งเมื่อกี้นี่ นี่เสิร์ชเอาแค่พอกินพะนะ วันหลังค่อยเอาใหม่ แต่พี่น้องจ๋า มันเย็นแล้ว ตะวันคล้อยลงแล้ว ว่าจะกลับบ้านนะพี่น้องจ๋า อ้าว ได้แล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า
สุดท้าย
มาอันบวกสุดท้ายแล้วพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง เหลือบวกสุดท้ายละ
ติดบ้านหน่อยปลาไหลสักนิดก็เถอะ
บ่รู้เด้อ นี่บวกนี่คือมันบ่ทันแห้ง นอกนั้นบวกแห้งเบิดพี่น้อง บัดนี้เลยแวะมาเบิ่งพุ่นน่ะ ติดบ่ล่ะ เอ้า ติดแน่อยู่เด้ ติดแน่อยู่เด้อ เดี๋ยวอาบแล้วพี่น้องจ๋า โอ้ ปลาดุก ปลาคอ ปลาคอตัวนี้
ปลาคอ ปลาคอ เดี๋ยวปลาคอปนพร้อม นั่นๆ
โอ้ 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 กระเด็น
ปลาคอปน
น้องจ๋า งัวควายมาอยู่ อุ้ย ปลาใหญ่บ่ บ่แม่นปลาใหญ่ลงเด้อพี่
ปลาใหญ่เนี่ย มีเนี่ยอยู่ นี่ตัวหนึ่ง รุ่น รุ่น ตูตูตูอยู่
พี่คือบ่ลงงมเด้ เท้าสอย โอ้ ปลาคอก็มีพี่น้อง พี่น้องจ๋า
ปลาขาวก็ โอ้ นี่เด้ ปลาคอ ก็ได้เพิ่มไปเรื่อยๆ ตัวนี้ โอ้ ปลาเสี้ยม ปลาเสี้ยม ปลาสูบ ปลาสูบเด้ ขาวสูบเป็นเขาเอิ้น
ปลาขาวสอย
ขาวสอยเนาะ
ที่เขาเฮ็ดปลาแดก เอามันกระโดดไปเลยพี่ ปลาค่อกระโดด
ปลาค่ออีปูก็มี เอาวะ
มันใหญ่ก็เอาไปขั่วตำบักหุ่ง
พอได้ลาบได้ป่นอยู่
เอาใส่อันนี้ไปบ่ได้นะพี่ เอาไปบวกสุดท้ายเนี่ย บวกเนี่ย ไม่มีปลาข่อนจับแล้วเด้พี่น้อง
การสูบสระแล้วบัด
พี่เอาไปติดๆ ฝั่งแน่น่ะนะ เจ้าเบิ่งแน่น่ะ แหบ่ฮอดฝั่ง เจ้าต้องงมแล้วนี่
เอาลากมา ลากมารอฝั่งก่อน นี่ค่อยมาถึงหลาย เขาจังบ่นั่น
เจ้าบ่งมบ่ได้เลยเด้พี่
น้ำมันบ่มี มันบ่มีหยัง นั่นๆๆ ลากมา ค่อยๆ ลากมาเร็ว ค่อยๆ ลากมา
เอาปลาเขียว เอ้ย ต้องเอาผ้าเขียวมาลากว่ะ
นี่ปลาค่อได้ตัว
เขาไปงมนะ หลุดเบิดเลย
เอาไปปลาค่ออีก ปลาในหม้อปลาแดกเนาะ มันสิไปทางใด
บ่ต้นเยอะ
โดด
เสียดายปลาหน่อยวะ ต้องเอาผ้าเขียวมาลากเอาวะ เพราะว่าเดี๋ยวบวกมันแห้งแล้วมันตายซื่อๆ มดกินเบิดซื่อๆ โอ้ หลุด หลุดมึง ปลาดุก เอ้ย ปลาหยัง ปลาดุกเตะ
คอปลาดุกบ่มี มีแต่ปลาค่ออย่างเดียวเลย
จ้า อาจจะย้อนแสงแน่พี่น้องจ้า เห็นแน่บ่เห็นแน่เด้อ หุ่นปลาค่อนี่ เช้านี่พ่อใหญ่
บักไข่แน่ บักไข่แน่อยู่นี่
เออ คือ
นี่บักไข่แน่
บักไข่แน่
บักไข่แน่ก็บ่ เอ้ย
โอ้ย หลุดไปแล้ว
หามเลย หลุดนี่
ฮูหยังนี่พี่ มีปลาบ่มี โอ้ ฮูหยังไงแท้ โอ้ กุ้งก็มีพี่น้อง ปลาซิวหน่อยก็มีนะว่า นี่ จับมาติด โอ้ มันสิหลุด โอ้ย บ่ทันมันดอก พ่อใหญ่เสิร์ชเจ้า จักเกียจักยันแต่บุกมือ เอาพี่น้อง งมได้หลายรอบแล้ว บัดนี้บ่แม่นลากมาอย่างเดียวเลย พากันเอาอันแหครอบไว้ แล้วก็พากันงม ข่อยยังบ่ได้เปิดวิดีโอ มันใกล้เบิดแล้วล่ะว่าป่านนี้ แล้วก็สิเอาปลาดุกมาไว้ เอาปลาขาวไว้นะ
เนาะ ปลาดุกเอาไว้นี่ เขาเอาไว้ได้นี่เนาะ
เออ เอาปลาขาวไป พี่น้องเอ้ย โอ้ย หลุด หลุด เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ นี่
เดี๋ยวตัวมันนั่นน่ะ
ตามล่ามันอีก โอ้โห อยู่แถวนี้แหละ
หลุดไปแล้ว กำเงินแม่นแล้วหรอวะ ให้วะ
เกิดได้แล้ว มันปีนตัวเลย ปลาดุกหรือปลาหยัง ปลาข่อนะ มาบนผลสรุปเด้อพี่น้องจ๋า พุ่น โอ้ ได้บ่น้อยเลยพี่น้องจ๋า
3-4 โลอยู่เลยติ
พุ่น
เนาะ 4-5 โล
เกิ่งกระถางมีแต่ปลาข่อพี่น้องจ๋า นั่น อันนั้นปลาขาวได้ซ้ำนั่น นี่ปลาขาวพี่น้องจ๋า นี่ปลาข่อ
ยังเหลืออยู่ พุ่น บุดบุดบุดอยู่ ปลาน้อยปลาใหญ่ เหลือหลายอยู่
วันก่อนก็หาอีกบ่วงหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำแห้งเรียบร้อยแล้ว มีภาพอันของเมื่อก่อนอยู่ มีภาพของไอ้อันเก่าอยู่ แม่ใหญ่เสิร์ชบ้านนี่บ่วงนั่นน่ะ บ่ได้เอาลง อันนี้มาอีกบ่วงหนึ่งพี่น้อง มีบ่วงนี่แหละบ่วงสุดท้าย ปิดปีเก่าแล้วพี่น้องจ๋า
ปีที่แล้วบ่มีได้บ่วงนี่
เออ ปีที่แล้วบ่มีบ่วงนี่ เพราะว่าน้ำมันมาแฮงหลาย
น้ำมันมาแฮงหลาย มันทัง
มันเลยเป็นบวก
มันทังมาเป็นบวกเลย
เนี่ย น้ำมันมาแฮงหลายพี่น้อง เข้าลูกทุ่งสนธยาก็ได้บ่เต็มที่ แต่ปานนั้นก็ถือว่าได้หลาย ถ้าว่าน้ำบ่ทังบ่ท่วมนี่ โอ้ ได้เข้าเต็มที่อยู่ เมื่อวาน เมื่อเช้านี่ <laughs> สีเสร็จเมื่อวานพี่น้อง สีข้าว แต่ว่ามื้อนี้มาเกี่ยวข้าวดอเด้อจ้าเด้อ ข้าวดอ ข้าวดอกพะยอมเนี่ยจ้ะ มาเกี่ยว เกี่ยวแล้วแล้วก็เลยพากันมาเบิ่งปลาหม่องนี้พี่น้องจ้า บัดนี้ก็สิพากันกลับบ้านแล้วบัดนี้ ไปเฮ็ดหยังกินบุบัดนี้ เช้านี่ก็พ่อใหญ่เสิร์ชฆ่าไก่สองโต ต้ม
โอ้ ทั้งต้มพะโล้น้ำตัวนี้
ต้มอยู่ก็ยังว่าปลาสิเฮ็ดหยังกินบัดทีนี้ อยากกินปลาสดๆ ก็บ่สด
แกงกินกันแล้ว พะโล้มากินมื้อหลังอะ มื้อนี้ไปต้มส้มปลาแล้ว โอ้ย เรื่องว่าปลานี่
เออ เทนำกันโลดพี่น้อง
เดี๋ยวใส่มื้ออื่น
จ้า เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเด้อจ้า
เฮ็ดแล้ว
น้องจ้า บายบายค่ะ พ่อใหญ่เสิร์ชบายบายเด้อ
บายครับ
ว่าจะมาหาขุดอีปูอยู่พี่น้องจ๋า จักสิมีเวลาบ่ ปีนี้บ่ทันได้ขุดอีปู หาอีปูกินเลย หมู่เพิ่นมาหากันจนได้จังว่าครึ่งถัง ปูก็เริ่มหายากแล้วพี่น้องจ๋า กลับบ้านแล้วพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่เสิร์ชหิ้วปลาไปแล้ว โอ้ พี่น้องจ๋า วันนี้มาเล็มลูกข้าวจ้า ลูกข้าวที่มันขึ้นทีหลังเนี่ย เสียดายพันธุ์นี้ เอาไปหุงกินแล้วดีเยี่ยมมากพี่น้อง ถูกใจมาก <laughs> พ่อใหญ่เสิร์ชมาเล็มเอาลูกมันเลย ลูกมันขึ้นตามหลังอะ มาเล็มเอาเลยพี่น้องจ๋า ได้เท่าไหร่ก็เอา นึกถึงตอนไปซื้อไอ้พันธุ์เขา 500 บาทได้น้อยหนึ่งมาหยอด บัดนี้แกเลยเนี่ย มัน ถ้าสมมติเนี่ย เฮาเล็มเอาตรงเนี้ย มันหลายกว่า 500 มันหลายกว่า 500 บาท เยอะเลย <laughs> 500 บาทได้ประมาณน่าจะไม่ถึง 3 ขีดหรือ 3 ขีดนี่แหละ ซื้อเข้ามาแล้วก็มาหยอด ก็เกี่ยวไปแล้วพี่น้อง สีแล้ว แล้วทีนี้มันเห็นลูกข้าวเหลืออยู่ก็เลยมาเล็ม แล้วก็นี่เมื่อวานได้ปลาข่อไปตั้งบักหลาย วันนี้ก็เลยเอาผ้าเขียวมาด้วยพี่น้อง มาได้อีกนี่แหละ ปลาเข็งกับปลาข่อได้อีกบักหลายเลย เมื่อวานก็เยอะนะ วันนี้ได้เยอะอีก นี่ เอาผ้าเขียวมาลาก อันนี้เลย พ่อใหญ่เสิร์ชเตรียมจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย พ่อใหญ่เสิร์ชจะกลับบ้านแล้ว ไปเกียไก่ พี่น้องจ๋า นี่ ได้ปลา ไอ้ได้หยังก่อพี่
ปลาซิว ปลาซิว
ปลาซิวพี่น้อง แม่
ปลาซิว
ไปจะหมก
หลายเลยปลาซิว ไปหมกกิน
ไปหมกหรือว่าไปก้อยใส่บักกอก โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ตัวเป็นๆ เอาผ้าเขียวมาลากเอาเมื่อกี้นี่ อยู่นาพี่น้องจ๋า นาเจ้าของ น้ำแห้งเบิดแล้วล่ะ บ่เหลือแล้ว แล้วสิกลับบ้านแล้วจ้า มาเล็มข้าวได้
อากาศหนาว
ก็โอเค ยายเสิร์ชหนาวแล้ว เดี๋ยวซนไปล้างตัวก่อน พากัน
มา น้ำหนอง อีเหมียวสองตัวกับลูกมันน่ะ พุ้นน่ะ มันอยู่กับลูกมันอยู่พุ้นน่ะ มันเหลียวลงมาแต่ไกลๆ พุ้น
โอ้ มีหยังให้กินแล้ว
อีเหมียว